สวัสดีค่ะ อ้าว วันนี้มีใครเข้ามาชมบ้าง ขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะ ขอหัวใจรัวๆให้คิ้วสวยๆของเราวันนี้หน่อยจ้า ใครที่กำลังมองหาร้านสักคิ้วสวยๆเข้ามาชมกันนะคะ ใครกำลังมองหาร้านสักคิ้วสวยๆ วันนี้ดูจากนางแบบของเราเลยค่ะ นางแบบเราสวยมาก อันนี้เราเก็บงานกันอยู่ คืองานใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอชมผลงานกันนะคะ แวบเดียวเราก็จะเสร็จกันแล้วจ้า ใครกำลังมองหาร้านสักคิ้วอยู่ ใครต้องการใช้เราชนะคนละครึ่งม33นะคะ ร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้บริการม33 ตอนนี้เห็นสาวๆหลายคนกำลังมองหาร้านสักคิ้วกันเยอะเลย บางคนที่ทำมาแล้วไม่สวย ไม่ถูกใจ ทำมาจากร้านอื่นแล้วไม่ถูกใจ ลองทักเข้ามาส่งรูปเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ร้านเรารับแก้คิ้ว เป็นคิ้วที่ทำมาไม่สวย คิ้วเข้มเกินไป หรือว่าทรงคิ้วไม่ถูกใจ ทักมาส่งรูปมาให้เราประเมินดูได้ มาช่วยกันวิเคราะห์ได้ว่าอยากจะต้องการคิ้วแบบไหน ว้าว เรามาชมกันค่ะ นี่ผลงานเรานะคะ เสร็จแล้วคิ้วสวยๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมเยอะมากเลยวันนี้ สวัสดีค่ะ แก้วมณีทักพี่มาว่าจะทำอะไรนะ นภาสลา คุณ น้ำผึ้งสุภัทรานะคะ วันนี้นางแบบสาวสวยของเรา เรามาดูสิคะว่านางแบบสาวสวยของเราจะสวยแค่ไหน สวัสดีค่ะน้องการ เป็นยังไงบ้างถูกใจไหมคะ สวยนะ
สวยค่ะ
เอ๊ะทำไมไฟมืดๆเดี๋ยวลองเปิดแฟลชเปิดไฟก่อน ไม่ได้ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งค่ะ ดูมืดๆ อ้าวเปิดแฟลชแล้ว วันนี้น้องการมาทำคิ้ว เป็นคิ้ว shading ค่ะ ของน้องการมีขนคิ้วเยอะอยู่แล้ว น้องสวยอยู่แล้ว เป๊ะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ขนคิ้วเยอะ น้องบอกว่า หนูไม่เคยคิดจะสักคิ้วเลย <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยเนาะเราช่วยกันออกแบบ โครงคิ้วนะคะของน้องการเพื่อให้คิ้วสวยเข้ากับหน้าแบบเป๊ะๆเว่อร์ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็น้องก็บอกว่าไม่ชอบใหญ่มาก หนูไม่ชอบคิ้วที่ใหญ่มากแล้วก็ ไม่ต้อง เนี่ยค่ะเราช่วยกันออกแบบให้ได้โครงคิ้วสวยๆแบบนี้แล้วก็เป็นคิ้ว shading เป็นคิ้ว shading ไล่โทนสีวางสีเข้มแล้วก็เอาสีอ่อนมาไล่ให้เป็นคิ้วที่ลอกแล้วจะดูเป็นคิ้วที่ดูธรรมชาติมากๆในคิ้ว shading นี้นะคะสำหรับใครที่มีขนคิ้วเยอะอยู่แล้วสวยอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ได้โครงคิ้วที่เป๊ะแบบว่าแทบจะไม่ต้องเขียนเลย ในระหว่างวันที่เวลาเร่งด่วนเวลาไปทำงานเวลาไปไหนมาไหนนะคะเรา
ลดเวลาแต่งหน้าได้
ลดเวลาแต่งหน้าได้เยอะเลยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ จากที่สวยอยู่แล้วก็สวยเป๊ะไปอีกค่ะใช้เวลาประมาณ 5-7 วันค่ะจะลอกแล้วก็คิ้วที่ร้านเราโดนน้ำได้เพราะว่าเรามีเจลให้ลูกค้า มีเจลให้ลูกค้าได้ไปทาที่บ้าน มีเจลทาที่บ้านเพื่อให้คิ้วให้ความชุ่มชื้นกับคิ้วหนูดูในกล้องทำไมมันเหมือนคิ้วใหญ่จัง ว่าไหม
ค่ะ
เนาะ
แต่ว่าจริงๆมันไม่ใหญ่
นั่นน่ะดูดิ ดูในกล้องแบบเหมือนใหญ่มากเลย แบบว่าไหม
ใช่อ่ะ
เนาะ
แต่จริงๆมันไม่ใหญ่
จริงๆมันพอดีสวยเป๊ะเลยเนาะ
ใช่
ดูในกล้องดูในกล้องดูเหมือนคิ้วใหญ่ใหญ่ จ้า อันนี้ เพื่อนๆสาวๆใครสนใจนะคะมองหาร้านทำคิ้วอยู่หรือถ้าทำมาแล้วไม่สวยไม่ถูกใจก็ทักมาได้เลยค่ะร้านเรายินดีให้บริการทั้งเราชนะทั้งม33คนละครึ่งได้หมดเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรา ส่งน้องการกลับบ้านกันก่อน เพราะว่ามีเคสต่อขนตารออยู่อีกเคสหนึ่งนะคะ อันนี้อ้าวบอกลาเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเขาพูด